นสาวิตรี
มาแล้วในที่สุด
มีงานไหนที่แบบมีปัญหาเฉพาะหน้าหรือเราไม่มั่นใจเลยอ่ะมีไหม
มีงานที่ตอนนั้นทำงานประชุมหมอโลก งานหมอโลกก็ต้องแบบเคร่งเครียดอะไรอย่างงี้มากแล้วเขาก็ brief script เราทีมงานก็เลยบอกว่างานมันยาวให้คุณจูนไปเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำมีอยู่เป็น 20 ห้องเลยนะ ไม่รู้อะไรดลใจ ก็ไปเลือกเข้าห้องนั้นคือเปิด รู้ตัวอีกทีคือนั่งอยู่ที่พื้นแล้วมีบานทั้งบานนะคะตกอยู่บนหัว
ว้าย
แล้วมันเป็นห้องน้ำโรงแรม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหนามากเจ็บมาก
มันหนา
เพราะมันลงมาแรงมากเขาไปตามคุณหมอมาโชคดีที่เป็นงาน
โชคดีเป็นงานหมอนะ
เป็นงานหมอโลก
หมอโลก
ยังไงปลอดภัย
มีหมอทั้งงาน
ถึงเน้นว่างานหมอโลกใช่แล้วมีหมอหลายด้านมาก
มาทั้งโลกมีหมอทั้งโลก
มีทั้งผิวหนังตับไตไส้พุงอะไร neuro และ
นูโรมาเลยสิ
neuro ก็บอกเลยว่าเนี่ยมันโดนเหมือนตรงที่ก็ น่าเป็นห่วง ก็คือถ้าเกิดว่าอาเจียนเนี่ยต้องไปโรงพยาบาล แต่ว่างานมันจะเริ่มแล้วอะค่ะ ก็ต้องขึ้นก็ต้องขึ้น
ใช่5 4 3 2อะเนาะ
ใช่มันก็งงๆหน่อยแต่โชคดีที่บอกว่าเป็นงานเป็นทางการ
แล้วเป็นยังไงอ่ะ
จูนก็อาเจียนจริงๆ ใช่ ก็ต้องไปโรงพยาบาล ก็นอนโรงพยาบาลวันหนึ่งก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าคือตอนนั้นณตอนนั้นก็คือกัดฟันทำจนจบงาน
แต่ก็ ใช่ใช่อันนั้นอะคือเป็นใน
แล้วสรุปก็สรุปไปต้องสรุปงานหมอก็สรุปทำไปจนสำเร็จ
ก็สรุป ใช่ทำไปจนสำเร็จ
นั่นคืออุปสรรคใหญ่หลวงที่สุดแล้วล่ะ
ใช่
โอ
อุปสรรคใหญ่หลวงที่สุดคือร่างกาย้เรานะเอาจริงๆ
้ยตายแล ว
ใช่ค่ะ
จังหวะทำพิธีกรไม่มีอะไรเครียดเท่าร่างกายเราอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมพี่
ใช
จริง
่
เพราะว่าพอร่างกายเราไม่พร้อมอะแค่ง่ายๆเลยปวดท้องมีประจำเดือนเนี่ย
อืม
ก็ตายแล้วคนทำพิธีกรเพราะมันจะคิดแค่ว่าปวดท้องปวดท้องเมื่อ
อืม ปวดท้องมัน
น้อง
กี้ประธานพูดอะไรเมื่อ
ดึง
อืม
แล้วยิ่งถ้าต้องสวิตช์อะไทยอังกฤษอะ
ค่ะค่ะ ใช่
มันไม่มีเวลาแล้วบางที ประธานก็จะเป็นคนที่นอกสคริปต์เก่ง
<laughs> ค่ะ
อ้าวที่เขียนมาให้หนูสรุป
อ่ะ
กลับมาค่ะท่าน
ไม่มีแล้วค่ะเราก็ต้องมีสติมากจริงๆคืออุปสรรคสุดยอดนี่คือร่างกายเรา
อืมอืม คือร่างกายอย่างตอนนั้นจูนขาหักแล้วก็รับงานไว้แล้วก็คือเขาต้องดับไฟอะค่ะแล้วก็เอาจูนไปตั้งไว้เพราะจูนใส่เฝือก
อืม
มันเดินไปอะไรไม่ได้แล้ว
จูนไปทำอะไรขาหักก่อน
เคยเหมือนกันอันนี้เคยเหมือนกันอันนี้เคยเหมือนกัน
เดินเดินเฉยๆแล้วใส่รองเท้าเตี้ยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ลื่นแล้วก็หกล้มขาหักไปเลย
เราผ่าเข่า
ผ่าอ๋อ
เราต้องใส่กระโปรงยาว
ค่ะ
แล้วก็คือตอนนั้นออกจากไม้แล้ว
อืม
แต่ว่าข้างในอ่ะยังเป็นสิ่งที่รัดอยู่
ค่ะ
ก็คือรัดแล้วก็ต้องขยิกไปในที่ที่ไปเพราะรับไว้แล้วเช่นเดียวกันแล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนคนคือทำยังไงเขาก็ไม่เปลี่ยนคนเพราะแบบต้อง
ใช่ ใช่ ใช่เราก็ต้องรับผิดชอบ
เราก็ต้องรับผิดชอบเราก็เนี่ย
ค่ะ
แต่ก็คือเขา
แหละ
ขยเยก
ปิดไฟ
show must go on กันไป
ไป ของจูนอ่ะมีเฝือกแล้วยังมีด้ามอยู่ยังแย่กว่าของโมเมเขาอะยกจูนไปตั้งเขาปิดไฟยกจูนไปตั้งไว้บนเก้าอี้ใช่ไหมคะจูนก็พูดอะไรเงี้ยจนเสร็จนำเข้าโชว์เขาก็ปิดไฟเขาก็ยกจูนลงมา
เอาไปตั้งไว้
โอ้จูนยังจำได้เลยอ่ะ
ชีวิตอะเนาะเราต้องทำอะไรกันขนาดนี้ใช่ไหมอะบางทีอะ
ขอขอบพระคุณลูกค้าใช่ ที่โอ้อันนั้นอ่ะ
ชอบจังเลยฉันชอบจูนสาวิตรี
จริงๆจริงๆจริง
อ่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของพิธีกร
ๆจบไป
จบไปเรามาพูดถึงความเป็นส่วนตัวยอมรับว่าตั้งแต่มี
ค่ะ
Instagram อะเราเห็นตัวตนของจูนสาวิตรีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกรูปสวยทุกชุดดีสีเหมือนแบบจัดเตรียมทุกอย่างทำไมเรารู้สึกว่าจูนลงเนื้อลงตัวไปหมดทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผม
อือฮึ เราก็ ค่ะ โอ้ตายขอบพระคุณมากตายได้รับคำชมค่ะ
มีคนถามมาเยอะว่าพี่จูนเนี่ยจัดเสื้อผ้าหรือเลือก
ค่ะ
เออ
เสื้อผ้าสำหรับงานหรืออะไรอย่างไรคือ
ค่ะ
ส่วนตัว
เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างอะไรเงี้ยคือเรามี
ค่ะ
saying มากน้อยขนาดไหนเวลาเราไปทำพิธีกรเราเลือกชุดเองไหมหรือว่ายังไง
เราเลือกชุดเองแต่ว่างานพิธีกรเมืองไทยเขาระบุมาอยู่แล้ว
ว่าต้องการสี
เขาจะระบุ
สีไหนยัง
อะไร
สีเสมอสั้นยาวเสมอแต่ว่าสั้นยาวเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อนหน้านี้จูน
ไง
เอาตามคำเป๊ะๆ formal attire business อย่างเงี้ยซึ่งการตีความของคนมันไม่เหมือน
เหมือนแว่นดำอ่ะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันใช่
กันเราเคยคุยกันใช่ ว่า
อืม
ใช่
formal เข้าใจของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ต้องถามเขาว่าเขาต้องการชุดยาวแบบราตรีชุดสั้นกางเกงทะมัดทะแมงแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะพอได้ภาพมาแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกสีมาเพราะฉะนั้นง่ายมากสำหรับเราอะ
อืม
มันก็มีความสั้นยาวของชุดมีลักษณะของชุดมีสีที่เหลือเราก็อยากจะใส่อะไรเราก็
แต่เท่าที่เราดูเรารู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะจูนเป็นคนที่รู้ว่าอะไรเหมาะกับตัวเองอะไรใส่ได้อะไรใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนทำให้ชีวิตง่ายขึ้นไหมเวลาเลือกชุดทำพิธีกร
ทำค่ะ ค่ะ ค่ะ ง่ายขึ้นเพราะจูนเป็นคนแต่งตัวไม่หลากหลายจูนแต่งตัวน่าเบื่อนะก็คือเดินมาก็รู้ว่าจูนสาวิตรีอย่างเงี้ย <laughs> ก็แต่งอยู่แค่เนี้ย
แล้วจูนจะใช้เสื้อผ้า
ก็ดีแล้วนี่
ค่ะ
อยู่ไม่กี่
ไม่กี่
ไม่กี่
ยี่ห้อ
ยี่ห้อใช
แบรนด์
จะ
่
ใช่
เป็นคนที่ไว้ใจกันที่เห็นชัวร์ๆเลยโพเอมอาซาวา
ใช่ ค่ะมีโพเอมใช่ค่ะใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช้ บ่อย
แล้วชีวิตจริงการแต่งตัวของจูนสาวิตรีเป็นไงบ้างคะทุกคนอยากรู้ค่ะ
เห็นได้ใน Instagram จูนก็ลงนะจูนก็ใส่กางเกงใส่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ย
ๆพี่ชอบมากพี่ชอบเวลาจูนเป็นตัวของตัวเองแบบแต่งตัวเป็น
จูนมีความแม่บ้าน
ค่ะ
ตัว
ญี่ปุ่นนิดๆอ่ะ
ใช
ใช่
่
จูนชอบซื้อเสื้อผ้าที่ญี่ปุ่นมากเพราะว่าซื้อยุโรปอะเราตัวเล็กกว่าเขาอะมันก็จะพอสัดส่วนมันจะยาวกว่านิดนึงตลอดเวลาญี่ปุ่นมันจะเป็นไซส์เราเลยอยากจะซื้ออะไรมีหมดชอบมากเสื้อผ้าญี่ปุ่นมันก็ใส่สบายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จูนก็พยายามลงรูปแล้วก็พยายามลงที่แบบไม่ได้แต่งหน้าเพราะจูนกลัวมากเลยเวลาเจอคนตัวจริงอะ
จูนเป็นคนไม่แต่งหน้าค่ะ
ใช่จูนไม่แต่งหน้าเลย
ไม่แต่งจริงๆ
จูนสาวิตรีได้ยอมรับกับโมเมพาเพลินว่าเราแต่งหน้าไม่เป็น
ไม่แต่งหน้าเลย ใช่ ใช่
จริง
ไปเมืองนอกไม่แต่งหน้าเลย
ไม่แต่งหน้า
แล้วผมนั้นก็ขมวดขมวดขมุนขมุนไว้อะน่ารัก
ใช่แล้วก็เป็นสะแล้วเป็นแบบก็ไม่น่ารักแต่มันไม่
ชอบ
มีทักษะเลยเคยพยายามแล้วเคยมีเราก็เสียดายเงินเราก็อยากจะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคิดดูอะรับงานทุกวันจ้างช่างทุกวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ทุกวันสมมุติวันไหน3งานเราก็ต้อง3ครั้งเพราะว่าลูกค้างานที่3ก็ต้องได้หน้าสดของเราที่เป็นหน้าแรก
สะอาด ใช่หน้าแรก
นี่ไง
ใช่จะให้
ไม่ใช่แบบหน้าที่
ไม่ใช่ว่าหน้า
เขาแบบ
โรยมาแล้ว
โทรมที่
ใช่
จากงานแรก
สามอ่ะ
เพราะว่าแหมเราจะไปบอกเขาหรอว่าคุณเป็นงานที่3ก็มันงานแรกของเขาอะ
เออเออเออ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องได้หน้าสดของเราเราก็ต้อง3รอบเนี้ยเราก็เกิด
คือล้างหน้าแต่งใหม่
ล้างหน้าแต่ง
ล้างหน้า
ทุกงานเห
ใหม่ค่ะ
แต่งใหม่
รอจูน
เราจะเห็นใน story
โอ
ยกเว้น
ได้ว่า
้
ใช่
ถ้าวันไหนวิ่งงานเราจะเจอพี่โอสามรอบเราจะเจอพี่หนุ่มสามรอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันไป
ล้างหน้า ใช่ ใช่ ล้างหน้าแต่งใหม่ยกเว้นมันสมมติมีชั่วโมงเดียวเงี้ยเราอาจจะล้างไม่ได้แต่ว่าถ้าล้างมันจะ
ก็โอเคก็เปลี่ยนสีปากนิดหน่อยอะไรนิดหน่อย
ใช่แต่ถ้าล้างจะสดชื่นกว่านะต้องถามคุณพาเพลินมันจะไม่เกลอะกรังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมมันจะไม่รู้สึก
มันจะหน้าเป็นกระปึกกระปึกอ่ะ
กระปึกกระปึก
แป้งมันโอ้มันเป็นกระปึกกระปึก
คือมันเหมือนเติมมาจนแบบมันหนาแล้วมันดู
ใช่
ใช่
ไม่สบายแล้ว
ใช่
ใช่
ก็เลยคือแล้วยังไงไม่
อ่ะอ๋อใช่ต่อ
ทักษะที่อยากจะฝึกฝน
มาต่อที่ เราก็เสียดายเงินเราก็อยากจะเหมือนมีงานไหนสมมติว่ามันงานมาเบาๆเราก็อยากจะแต่งเองเราเนี่ยทำพิธีกรเชิญช่างแต่งหน้าระดับประเทศระดับโลกมาแล้วไม่รู้กี่คนถูกไหมคุณแปลของเขาเครื่องมืออะไร
ถูก ทั้งหมดเลย ดูเขาแต่งบนเดมอนบนเวที
ดูเขาแต่ง แล้วดูใกล้ๆอย่างนี้เลยไม่รู้กี่รอบ
หน้าอยู่แบบคนอื่นดูไกลๆฉันนี่ดูอย่างนี้เลย
ใช่ดูใกล้ๆทั้งแปลทั้งทุกอย่างเครื่องมืออะไรขอให้บอกมีหมดเพราะเขาก็ต้องให้เราเราก็ซื้ออะไรเงี้ยมีทุกอย่างเรามั่นใจเราก็แต่งอยู่เป็นชั่วโมงเลย
มีหมด
มั่นใจมากก็ไปนั่งรอขึ้นเวทีลูกค้าบอกว่าคุณจูนจะงานจะเริ่มไม่แต่งหน้าเหรอคะ
จูนโดนเหมือนพี่เลยอะแล้วอยากบอกเขาว่าเนี่ยแต่งมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ
แต่งแล้ว ใช่
ทำไมคนดูไม่รู้ว่าเราแต่งหน้าทำไมวะเราทำอะไรผิดวะจู
ใช่ ใช่
นั่นคือเหตุว่าทำไมฉันยังมีงานอยู่สินะ
น
เพราะฉันมั่นใจว่าคนส่วนมากเป็นแบบนี้
อ๋อ ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เชื่อแล้วค่ะพี่จ๋าว่าเขามีนักเขียน
อ่า
พิธีกรช่างแต่งหน้าทุกคนคือเด่นใน
อ่า
ใช่ใช่
อาชีพของตัว
จริงจริง
ใช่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 
เราไม่ใช่นะช่างแต่งหน้า
เราไม่ต้องไปทำอาชีพเช่นนั้นอ่า
เรา ไม่เก่งอ่ะเหมือนเราเล่ามุกไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เล่ามุกไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อะ
ค่ะ
นอกจากเรื่องของความเป๊ะเรื่องของการเป็นพิธีกรที่เราเห็นทีนี้เราอยากจะมาคุยเรื่อง
ค่ะ
การใช้ชีวิตของจูน
การใช้ชีวิตอื่นๆบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้การเป็นรีวิวเวอร์การอยู่กับคุณแม่พาคุณแม่ไปสร้างคอนเทนต์ตาม
ค่ะ
cafe hopper ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างชีวิตปัจจุบันของจูนนอกเหนือจากงาน
แม่จูนเนี่ยมาเล่นโซเชียลมีเดียได้สักไม่รู้กี่ปีน่าจะ 5-6 ปีอะค่ะ
เราตามนะเราตามคุณแม่ตาม
แม่มี ตามใช่ไหมคะขอบพระคุณมากค่ะแม่มีทั้ง Facebook Twitter Instagram มีทุกอย่าง
เออ Twitter Active มาก
Twitter แม่
Twitter ใช่
active มาก
Twitter แม่ Active มาก
แม่เขาก็จะมี follower แม่เขาก็บอกว่าเขาต้องการคอนเทนต์
อืม
นี
ไม่งั้นเดี๋ยว follower เขาจะเบื่อ
่ ฉันชอบตรงนี้แหละ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีหน้าที่
ชอบตรงนี้แหละ
คุณแม่
พาไป ร้าน
พาแม่ไปร้านกาแฟ
ใช่กินดื่มเที่ยวต่างๆ
กินดื่มเที่ยว ต่างประเทศ
ต่างประเทศเนี่ยไปด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแม่ก็มีแค่จูนกับพี่ชายแล้วก็แม่จูนเป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยวมากแล้วก็พอในช่วงกลางๆของการทำงานของจูนนะคะจูนก็ เสียดายงานเวลาจะไปไหนเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่อยู่
โหถ้าเราอยู่เรารับงานได้เยอะเลยเนาะอะไร
ใช
ช่วงกลา
อย่างเงี้ย
่ช่วงกลางๆแม่ก็จะต้องไปกับทัวร์
งๆโอ้อ่า
ไปกับทัวร์ ตลอดซึ่งไปกับทัวร์แม่เขาก็ไม่ได้สนุกมากนักเพราะทัวร์เขาก็จะมีตารางที่ fix อยู่
มีตารางของเขา
แล้วก็จังหวะอะไรมันก็จะ6 7 8มันก็เยอะไปอะไรเงี้ยแต่แม่เขาก็ต้องทำอย่างนั้นเพราะทำยังไงใช่ไหมคะเพราะพี่ชายรับราชการก็ลาไม่ได้จนกระทั่งพอมากลางปลายๆเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าอายุแม่แล้วก็ความสุขของแม่เริ่มสำคัญกว่า
อ่าอ่าอ่า อืม
การทำงานของเราแล้วแล้วเราก็ทำงานมาจนพอที่เราจะสามารถเลือกไม่รับงานได้แล้วก็เลยเลือกพาแม่ไปไหนมาไหนอย่างน้อยปีละ2
อืม
ครั้งให้แม่เขารู้สึกว่าแม่เขาไปตอนนี้ค่ะเขาน่าจะสนุกกว่าไปใน
อืม
เขายังเคลื่อนที่ได้
รถเข็นหรืออะไรอย่างเงี้
ใช่ใช่
สบายๆเนาะ
ยค่ะค่ะถ้าเราทำได้เราก็ควรจะพาไป
ใช่จริงอันนี้จริง
ข้อนี้เราอยากถามเผื่อนิดนึงเพราะเรารู้สึกว่าหลายๆคนที่เห็นภาพว่าจูนเนี่ยเที่ยวกับแม่ใช้ชีวิตกับแม่พาแม่ไปนู่นไปนั่นไปนี่ตลอดเวลาเนี่ยขนาดเราเองเรายังยอมรับว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากมากเลยเพราะ
ค่ะ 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 อืม
tempo เรากับแม่
น่าใช่ใช่
ค่ะ
เป็นคนละ tempo กัน
อ่า
อืม
จูนทำยังไงให้สามารถที่จะเดินทางใช้ชีวิตอยู่กับแม่ได้
อยู่กับแม่สองคนได้เออ
มากๆสองคนได้หลายแล้วเพราะผู้หญิงสองคนน่ะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์ของแม่ลูก
ที่มันมีความคล้ายกันน่ะ
ค่ะ
นะ
แม่ลูกอ่ะ
ค่ะ
เราเชื่อว่ามัน
จังหวะที่ขัดกันบ้าง
มีจังหวะที่ขัดกันบ้างทำยังไงให้มัน smooth ที่สุด
แม่เลี้ยงจูนมาแบบที่บอกตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเลี้ยงเป็นแม่กับลูกไม่ได้เลี้ยงเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเคารพแม่อยู่แล้วเราจะชอบหรือไม่ชอบอะไรพอไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะเราก็ต้องเคารพก็ต้องยอมอ่ะเพราะ
ค่ะ
อ่า
ฉะนั้นต่อให้ในใจเราอยากไม่อยากอะไรมันไม่ได้มีใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีความคิดอะไรมากว่า
ไม่ได้เราต้องยอมแม่
ว่าเอ๊ะทำไมเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เลี้ยงมาเป็นแม่
อืมคือ
เราก็ต้องเคารพจบ
เออก็จริงนะ
ไม่ได้มีความต่อต้านอะไร
ใช่
อันนี้ดีนะอันนี้จริงบางทีเราลืม
อืม อืม
ก็เลยแค่นั้นค่ะ
ไปว่านี่แม่นะไม่ใช่เพื่อน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นต่อให้ใจไม่อยากไปอันนี้แม่เขาอยากจะช้ากว่านี้เราก็เป็นคำสั่งแม่เราไม่รู้จะทำยังไงเราก็คิดแค่นั้นก็จบฉันก็เลยไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดค่ะ
อืม อืม แล้วคุณแม่มีลักษณะการติดโทรศัพท์มากกว่าอยู่กับเราไหม
มากแต่โชคดีที่แม่ก็ยังไม่ได้ส่งสวัสดีวันจันทร์อังคารอะไรมาให้จูนไม่เคยเลยนะ
อ่า
แม่ไม่เป็นแนวนั้นเลยแต่ว่าแม่เล่นโทรศัพท์ตลอด
ใช่ไงนี่ก็คือแบบสมมติไปกินข้าวกับจูนเนี้ยไปด้วยกันแต่แม่เล่นโทรศัพท์
ค่ะ เล่นโทรศัพท์จนกระทั่งบางทีอ่ะเราต้องบอกว่าคุณแม่คะอันเนี้ยมันจะเย็นแล้ว
อืม
แม่เขาก็จะวางแล้วก็รีบมากินเหมือนเด็กอ่ะกินแล้วก็แบบ
กลับไปเล่นโทรศัพท์ต่อ
ใช่กลับไปเล่นโทรศัพท์ต่อจากแม่เขาก็จะรู้ตัวใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าอุ๊ยตายทำนี้ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะหยุดแต่
โอ
อ่า
มันก็จะมีช่วง้ที่เขาแบบ
อิน
เหมือน
เพลินเพลิน
อยู่
อินใช
เพลินเพล่
ใชิ
น่ ให้ฝากถึงบรรดาลูกๆบ้างที่แบบตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เริ่มเล่นโซเชียลติดโซเชียลอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะดีลกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงหรือควรจะแนะนำดึงเขาออกมามากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ สำหรับจูนจูนรู้สึกว่าเราอาจจะแนะนำอะไรไม่ได้เพราะเราก็เป็นลูกเราก็ไม่สามารถไปใช้คำว่าแนะนำกับพ่อแม่ได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องจำเป็นต้องดูอยู่
อืม
อย่าง ใช้ความรอบคอบเพราะว่าเราอาจจะถูกพ่อแม่เราอาจจะถูกหลอกทางโซเชียลมีเดียได้ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพ่อแม่มีเพื่อนใหม่หน้าที่ของเราคือเราต้องคอย
อ่าอ่าอ่า
observe เราต้องคอยดูว่าเพื่อนคือใครเขา
อืม
แม่บอกว่าเกลียดมากเรียกพ่อแม่ว่าเขาท่าน <laughs> ไปโอนเงินให้ใครหรือเปล่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องคอยแอบระวังดูเองแล้วก็แต่ละครอบครัวก็น่าจะมีวิธีในการรับมือเรื่องนี้ที่แตกต่างกันซึ่งจูนก็ไม่สามารถแนะนำได้เพราะแต่ละครอบครัว
อืม ค่ะ ก็คงมีวิธีที่
ก็มีวิธีรับมือเรื่องนี้แตกต่างกันแต่แค่เราต้องคอยดู
แต่เราว่าแค่ observe นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วนะ
observe นะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเขาบางผู้ใหญ่
จริงๆ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยเขาอาจจะยิ่งผลักเราออกมาด้วยซ้ำถ้าเราไปยุ่งกับเขามาก
ค่ะ ค่ะ
เรื่องกินพูดกันเรื่องกินนิดนึงวันหนึ่งจูนกินข้าวกี่มื้อคะ
อืม <laughs> ค่ะ จูนกินอาหารทุก2 ชั่วโมงเคยมีคนถาม จูนกินทุก 2 ชั่วโมง
ๆเฮ้ย ถ้าเรากินทุก2
อ๋อ
ชั่วโมงเราจะตัวแค่ไหนพี่จ๋า
ไม่แต่เรากินไม่เยอะไงเพราะเราเป็นคนหิวบ่อยและ
พี่จ๋า เออ เอ้ยแต่จูนเป็นคนชิมชิมเคยไปทานข้าว
ใช่จิ้ม
ค่ะ
ด้วยกันเนี่ยที่ลงทั้งหมดนั้น
จิ้ม
ค่ะ
น่ะจูนทานสองสามคำอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ชิมแล้วบอกผู้คนว่าอันนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรแต่จูนไม่ได้กินเยอะไม่ได้กินหมด
ใช่ ใช่ ค่ะ จ้าจูนกินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆก็คือกินทุก2
อืม
ชั่วโมงแล้วก็คือถ้าไม่กินจะหิวมากน้องทีมงานเมื่อกี้รู้เข้ามาจูนบอกว่าขอกินอาหารหน่อยจูนไม่ไหวแล้ว
ขออะไรก็ได้ที่
ใช่ที่กินได้ใช่คือขอให้กินคำสองคำจูนจะหายละไม่งั้นจูนจะแบบอยู่ไม่ได้อ่ะ
เป็นอาหาร มันเหมือนสมองไม่ฟังก์ชันไหม
หิว ฟังก์ชันแต่ว่าหิวอารมณ์เสียมากแต่ฟังก์ชันรู้ว่า
ทำงานได้ค่ะดิฉันจูนสาวิตรีโรจนพฤกษ์ได้แต่
ทำงานได้ ได้
หิวและโมโห
หิวใช่จะบอกน้องน้องไม่เรียกอาหารน้องเอาขนมให้บอกไม่อยากกินอยากกินอาหารคาวจูนเป็นคนไม่ชอบกินขนมค่ะ
ชอบอาหารคาวจูนไม่ค่อยกินขนม
เป็นคนดูแลตัวเองยังไงดีกว่าว่าเราอยู่กับอาหารถี่ขนาดเนี้ยทำไมถึงแบบรูปร่างยังสวยงามได้ขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกเนี่ยเป็นความบังเอิญที่บอกว่ากินทุก2 ชั่วโมงพอกินทุก2 ชั่วโมงอ่ะปริมาณที่เรากินได้มันจะน้อยเพราะเรากินบ่อยอ่ะเราอิ่มพอเราอิ่มเสร็จเราก็
อืมเรากินบ่อย
ทนกินเข้าไปไม่ได้เพราะเราจะป่วยแล้วก็โชคดีที่เราเป็นคนสมมติว่าน้ำอัดลมเนี้ยไม่ใช่สมมติน้ำอัดลมหนูไม่ชอบเลยยกเว้นกินกับส้มตำ
อืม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 
หนูไม่รู้สึกว่าน้ำอัดลมเป็นของอร่อย
อ่าอันนั้นเป็นจังหวะที่ต้อ
อ่าอ่า
งใช่ใช่ใช่ถูก
จนกระทั่งเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วเพิ่งค้นพบว่าน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งทุบแล้วอร่อยมาก ใช่มันจริงอร่อยมากใช่เราก็ไม่เคยรู้ไงแต่
เดี๋ยวจูนผ่านชีวิตโรงเรียนมาได้ยังไงโดยที่ไม่กินน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งทุบ
เฮ้ย จูนอยู่ เดี๋ยวจูนอยู่สาธิตรามโดยอ๋อมาแก้ว
โรงเรียนใส่กระดาษไข แก้วไข่แล้วก็มีน้ำเล็กน้ำแข็งเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยต้องเป็นน้ำแข็งทุบ
ใช่แล้วก็กินอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนกินไม่เห็นอร่อยเลยเราก็ไม่กิน โชคดีเนาะถ้าเรา
เออโชคดี
เออไม่งั้นแล้วก็โอ้โห
สาธิตรามใส่น้ำแข็งทุบเราก็กินไปละ หรือว่าไขมันสัตว์เนี้ยหนูรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เหม็นมากสำหรับหนูยกเว้นกากหมู หนูชอบกินมากกากหมูแต่ถ้าเป็นไขมันสัตว์ที่มันอยู่ในเป็นชิ้นๆน่ะ
เยะเยะ ใช่ไหมเละเละเยะเยะไม่ได้
เคี่ยวออกไม่อร่อย คอหมูย่างอะไรเงี้ยไม่ชอบแต่กากหมูชอบมากกากหมูเจียวใหม่ๆอ่ะแล้วก็บีบมะนาวใส่น้ำปลาใส่พริกขี้หนูซอยหอมแดงซอยดีมากเลย
ได้ทั้งชาม
อื
ใช่ได้ทั้งชามอย่างนี้กินได้
ม ในเรื่องของชอบกินกากหมูก็คือไม่ชอบไขมันสัตว์
ค่ะ ไม่ชอบใช่ก็เลยโชคดี
ไม่ชอบน้ำอัดลมเพิ่งมาชอบ
ใช่เพิ่งมาชอบ
แล้วตอนนี้ทำยังไงเนี่ยพอชอบน้ำอัดลมเนี่ย
เราแต่ชอบเฉพาะกินกับส้มตำก็กินอยู่ดีแต่จูนเป็นคนไม่กินน้ำอัดลม0แคลอรี่ไม่กินเลยไม่
อ่าโอเคโอเคเข้าใจ
คือมาถ้ามาก็
อร่อย
เออถ้ากิน
หวานให้เต็มไปเลย
ใช่ใช่ก็กินก็กินไปเลยแล้วก็อยากหยุดเมื่อไหร่จูนคือหมดความกระหายเมื่อไหร่จูนหยุด
ก็กินไปเลย อ่า
จูนจะไม่เอาเสียได้ของอะไรเงี้ยไม่
ก็คือเป็นคนเรียกว่ากินอย่างมีสติแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็กินอย่างนี้มาตลอด
อืม แล้วออกกำลังกายยังไงคะ
ค่ะ ออกกำลังกายด้วยการเล่น CrossFit เล่นที่เดียวกัน
ไม่จริงๆเราเริ่มออกกำลังกาย
ค่ะ
CrossFit เพราะว่าเห็นจูนเล่นแต่เราชอบการที่นางชอบบ่นว่าเทรนเนอร์บอกว่าดีใจจังเลยวันนี้วางโทรศัพท์แล้วไม่เบี้ยวเรายก <laughs> เพราะว่าจริงๆโดนเทรนเนอร์ดุบ่อยใช่ไหมว่าเล่นโทรศัพท์เยอะ
แล้วก็ ค่ะ ใช่ จูนน่ะเป็นคนไม่ได้ออกกำลังกายหนักขนาดนั้นจูนถ่ายรูปทุกครั้งเนี่ยคือทุกครั้งที่ไปนะเพราะฉะนั้นก็แค่นั้นเองอ่ะไม่มีครั้งไหนไปแล้วไม่ลงรูป เพราะฉะนั้นน่ะไปแค่นั้นเลย
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ลงถ้าเมื่อไหร่ไม่ลงคือไม่ไป
ก็คือไม่ได้ไป ใช่ซึ่งจูนก็จะมีปีนึงหายไป 2-3 เดือนอะไรเงี้ยค่ะเป็นช่วงแบบเพราะจูนอ่ะได้ยินมาตลอดเวลาคนพูดว่าไม่ออกกำลังกายแล้วมันหงุดหงิดมากอะดรีนาลีนไม่หลั่ง
จูนไม่เป็นเลย
ไม่เคยเป็นเลย
จูนพูดตั้งแต่แรกว่าเราไม่ชอบออกกำลังกายเมย์เราไม่ชอบแต่เราต้องมา
ออก ไม่ชอบ ออกมา 7-8 ปีใช่ออกมา 7-8 ปีก็ไม่เคยมีโมเมนต์นั้น
ใช่
เมื่อไหร่ก็ตามเทรนเนอร์ไม่สบายหยุดหรือว่าเราได้หยุดโอ้ดีใจมากไม่เคยมีเลยไอ้ความหงุดหงิดอะไรไม่มีเลย
ดีใจมาก จริงๆเราจำได้เลยอย่างแรกเราเนี่ยไม่ชอบเลยเมย์แต่เราต้อง
ไม่ชอบ
จริงนางยืนยัน
ไป
ใช่ไม่ชอบแต่
จริงๆเจอตามพิลาทิสหรืออะไรนางก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่แต่มันสุขภาพคือหนูอยากจะเดินไปกินอาหารที่หนูอยากกินได้โดยสุขภาพที่ดี
ก็เลยต้องออกกำลังกายเพื่อ
หนูก็ต้องออกกำลังกายใช่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญนะนี่
สิ่งนั้น
ค่ะ
คือคนที่เอาเรื่องของหน้าที่ที่ต้องทำมาก่อนความพอใจ
ค่ะ
ใช่
ส่วนตัวของตัวเอง
ใช่ใช่คือถ้าจูนรอว่าชอบออกกำลังกายคือจูนคงไม่ออกกำลังกายแล้วอ่ะ
ก็พยายามไปค่ะ ไม่ได้ออก
ใช่
อืม
จูเนี่ยจุดพลิกผันการออกกำลังกายมีอีกอันหนึ่งคือไปทำงานพิธีกรแล้วก็จะมีเสื้อผ้ายี่ห้อหนึ่งซึ่งเขาจะเป็นผ้าแบบยืดๆแล้วก็จะแนบตัวมากแล้วก็จะมีลายๆนะ
อ่า
แล้วตอนนั้นน่ะเพื่อนสนิทจูนคือคุณลูกเกดแต่งงานคนก็
อ่า
assume ว่าคนที่แต่งคือจูนเพราะว่าจูนดูแก่กว่าดูแก่คนจะแต่งงานยายคนนี้อะไรเงี้ย
โห
ลูกค้าก็น่ารักมากลูกค้าบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณจูนเพิ่งแต่งงานแล้วก็ท้องอ่อนๆเลย จูนบอกว่าจูนไม่ได้ท้องอะไรเงี้ยคนที่แต่งงานชื่อลูกเกดเขาก็เสียใจมากเขาก็บอกว่าขอโทษจริงๆพอดีเสื้อผ้ายี่ห้อนี้มันแนบตัวมากลืมบอกว่าต้องใส่สเตย์มาจูนก็ยกกระโปรงขึ้นมาใส่สเตย์อยู่ค่ะ <laughs> จูนเป็นคนมีพุงล่าง
คือ หลายซ้ำซ้อนคนนั้นผิดหลา
ใช่
ยต่อมากเนาะ
เขารู้สึกผิดแค่ไหนในการกลับบ้านไปวัน
เออเออเออ
เขารู้สึกผิดมาก
นั้น
เขา
แต่อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราห้ามไปทักใครเรื่องท้องเด็ดขาดขนาดจูนน่ะมั่นใจมากว่าสมมติว่าคุณเพื่อนคนนี้คุณเอเนี่ยท้องเรารู้ว่าเขาท้องแน่ๆแต่เราอะไปถามเขาว่าคลอดเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ
เราคลอดมา4 เดือนแล้ว คือถ้าเราไม่มั่นใจว่าเขาคลอดเมื่อไหร่ก็อย่าไปทักเขา จูนคือแบบไม่รู้จะแก้ตัวยังไงเลยอะต้องส่งของเด็กไปให้เขาอีก
ไม่ แล้วจูนเวลาจูนทำผิดจูนจะแบบ
<laughs> เป็นการ เลิกรักมากเมย์เขาจะรู้ใช่
เลิกลักเลิกลักจูนจะเลิกลักจู่นจะคือ
ใช
คุณเก็บไม่ได้
จูนในชีวิตจริงกับจูนบนเวทีอ่ะคนละคน
คลอดเมื่อไหร่อ่ะจะคลอดหรือยังอะไรเงี้ยอุ้ยสงสัยจะคลอดแล้วแน่ๆเลยแบบเหมือนท้องแก่ท้องแก่ใส่เขาอ่ะ
คอนแล้วสิ
เขาก็
ส่งผ้าอ้อมไปให้เขากี่โหล
โอ้โหผ้าอ้อมชุดเด็กรองเท้าของกิน
คือ guilty สุดๆอ่ะ
มาก
แล้วคืออย่างที่บอกเมื่อกี้แอบบอกตอนที่คุยกันว่าจูนในชีวิตจริงอ่ะกับจูนบนเวทีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนละคนคือเราว่าจูน
ใช่
balance ได้ดีอ่ะจูนไม่ได้
ค่ะ
ใช่
เป็นจูนที่เคร่งเครียดแบบหรือว่าแบบเห็นบนเวที
ค่ะ
formal ตลอดเวลา
ว่าเรียบร้อย formal ตลอดเวลาชีวิตจูนจริงๆก็สดใสเป็นจูนที่แบบรีวิวอาหารอันนี้ชอบนะคะอันนี้หวานไปนะคะอันนี้เค็มไปนิดหน่อยอะไร
ค่ะ งงง เออ เออ หวานไปสำหรับจูนเนอะ
หวานไปสำหรับจูนเป็นแฮชแท็ก
คน
จูนว่าหวานไปสำหรับจูน
เยอะค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่จูนน่าอิจฉาคืออะไรรู้ปะจูนเป็นผู้หญิงที่มีเพื่อนผู้หญิงเยอะ
ค่ะ อืม
นึกออกมาผู้หญิงบางหลายๆคนการมีเพื่อนผู้หญิงมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
หรอ หรอฮะหรอ
แต่จูนเป็นคนที่มีเพื่อนผู้หญิงเยอะและหลายกลุ่มมากจริงๆนะ
อ้าว
คือผู้หญิงอยู่รวมกันมากๆอ่ะมันเป็น
ค่ะ
situation ที่ยาก
อืมอืม
อ๋อ
โดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองสูง
อืม
เรารู้สึกนะอ่ะจะสังเกตว่าแบบเดี๋ยวนี้เพื่อนเพื่อนจะเหมือนแบบเพื่อนผู้หญิงมันจะมีความแบบแข่งกันอะ
Frenemy
frenemy เออแต่
อ๋อ
เคยเจอไหมคะ
เรารู้สึกว่าเนี้ยเป็นมีความสดใสเป็นกลุ่มที่สดใสไม่
ไม่มี คือจูนรู้สึกว่า ชีวิตเราทุกวันนี้เราแวดล้อมไปด้วยสิ่งที่ทั้งการทำงานทั้งนู่นนี่นั่นมันเยอะอยู่แล้วอะ เราต้องแวดล้อมตัวเราด้วยเพื่อนที่เป็นเพื่อนของเราจริงๆ
อืม
ใครที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคมี frenemy อย่างที่คุณบอกเราให้เขาเป็นคนรู้จักเราไม่เป็นเพื่อนกัน
อืม นี่ไงความสนิทมันมี
อืมค่ะ
เนี่ยวงเห็น
จังหวะ
อืม
ไหม
วง
อืม
เราคุยกันแล้วเมื่อเทปก่อนว่า
อืม
ดาว
เราเหมือนสุริยะ
ค่ะ
พลูโต
จักรวาลเขาควรจะอยู่แค่ระยะพลูโต
เราเลือกได้อะค่ะ
อืม
ใช่
คนนี้ควรเป็นพระจันทร์ของเราคนนี้ควรเป็นพ
อ่าอ่า
อืม
ลังงานพระอาทิตย์ของ
ใช่ใช่
อืม
เราเราก็จูนก็มีลักษณะนั้นเหมือนกันคือให้ลำดับของแต่ละคนว่าใครควรจะเอามาไว้ใกล้ตัวและ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ใครก็เป็นแค่คนรู้จัก
ใช่เพราะเขาอาจจะไม่ใช่คนเลวร้ายเขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกับพี่จ๋าก็ได้อะไรเงี้ยก็ให้สนิทกันไปสำหรับเราเป็นคนรู้จักอย่างเงี้ยค่ะค่ะค่ะ
แล้วทำไม อ่าอ่า อ่า อ่า แต่จริงๆต้องถามคำถามนะ
ทั้งหมด
ค่ะ
ว่า
คำถามประจำรายการเวลามีแขกรับเชิญมาเช่นเราจะ
นั่นคือ
ค่ะ
รับมือกันอย่างไรหากมีคนตดในลิฟต์
โอ้ย
อันนี้เป็นคำถามหลักที่แขกทุกคนต้องโดน
ปัญหานี้ใช่ไหม
ต้องตอบ
ค่ะเรามาดูวิธีการจัดการคนตดในลิฟต์กับคุณจูน-สาวิตรีค่ะ
เราจะดิวยังไง
เราก็ทำท่าเฉยๆใช่เราทำเฉยๆเพราะเขาคงเขินพอแล้วอะ
คุณจะปล่อยผ่านไปเลย แล้วหลังจากนั้นล่ะหลังจากเขาออกไปแล้วล่ะแล้วถ้ามาไม่ได้มาคนเดียวมากับเพื่อนจะคุยกับเพื่อนไหม
เราก็ ไม่
เฉยเลยปล่อยผ่าน
เพราะ เฉยๆเพราะเราไม่รู้จะพูดว่าอะไรมันเหม็นอะเราอ้วนพออยู่แล้วอะ
มันแย่แล้วมันแย่แล้วจะส่งเข้าองเข้าอ้อมไป
เราโอ้มันแย่ เราอาจจะแบบ
อ้า
ให้เขา
อะไรอย่างเงี้ย
ปากพูดเดี๋ยวขมคอ
ก็ไม่ได้
ใช่
เนาะ
เราก็ไม่เราก็มัน <laughs> เขาก็ไม่ตั้งใจอะ
เราเพิ่งรู้นะว่ารายการเราอ่ะมีคำถามหลักเป็นคำถามนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่เราอยากรู้
คำถามนี้แต่ขอพูดเรื่องนี้อะขอพูดเรื่องการพับขาในร้านอาหาร
อ่ะว่าสิ เออได้ได้ได้อีกเรื่องหนึ่งที่
อัน
น่ะ
จูนอยากพูด
นี้เป็นประเด็นที่จูนอยากพูดมากแล้วตั้งแต่จูนรู้ว่าเราทำ StreeMeClass
อยากพูดมากค่ะ ค่ะ มาเสร็จไปเลย
จูน message มาเองเลยว่าเรายกมือขอเรื่องนึง
ใช่
เรื่องการยกขาขึ้นมาขัดสมาธิหรือพับขาในร้านอาหารถอดรองเท้าด้วยใช่ไหมส่วนใหญ่
ในร้านอาหารหรือว่าในที่สาธารณะ
ใช่จูมีสองเรื่อง
<laughs> agenda
จูนแทงเรื่องมาค่ะ
ที่อยากพูดมากรู้สึกว่าเผื่อเพราะทราบว่ามีแฟนรายการนี้เยอะมากแล้วเผื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในการ
ค่ะ
<laughs> ช่วยประชาสัมพันธ์
ได้โปรดค่ะ
<laughs> แคมเปญนี้แคมเปญแรกคือแคมเปญถอดรองเท้ายกขา
ค่ะ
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 ออกไปกินข้าวนอกบ้านอย่าถอดรองเท้า อย่าถอดรองเท้า
รองเท้าอยู่
ถอดแล้วไม่ยกขาก็ถือว่าถอดนะคะ
ใช่ใช่ห้ามถอดรองเท้าใต้โต๊ะอะไรเงี้ยห้ามเขาดีไซน์รองเท้าห้ามขอร้องเขาดีไซน์รองเท้ามาให้เราใส่เราไม่ได้อยู่ในยุคสมัยโบราณที่เขาเดินด้วยเท้าเปล่า
ห้าม
แล้วถ้าแตะหนีบ
อ่า
เพราะฉะนั้น
อะคะบังเอิญหลุด
หนูก็เสียบเท้าเข้าไปเราต้องรู้ตัวว่าแตะหนีบเราหลุด เนาะ ใช่ไหมคะเราห้ามทำ ไม่งามเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่งามไม่
จริงจริงจริง
ไม่ได้
สวย
จริงจริง
เลยแล้วก็พับขาขึ้นมาข้างหนึ่งเงี้ยทำไม่ได้
เท้าดำด้วยว้าย
ดำไม่ดำก็ห้ามทำทำเล็บมาสวยที่สุดเล็บเจลก็ห้ามทำ
เล็บเจล
โอ้อันนี้คือเรื่องบนโต๊ะอาหาร
ห้ามขอ
ค่ะเรื่องที่สอง
และอีกอันหนึ่ง
ห้าม
ค่ะ
จูนบอกว่าห้าม
ยังไม่หมดค่ะห้ามเรื่องโต๊ะอาหารคืออย่าเอาไม้จิ้มฟันมาแคะฟันต่อให้เอาอะไรมาปิดคนก็รู้ว่าแคะฟันอยู่
แคะฟันใช่
เข้าไปในห้องน้ำทะลุทะลวงทุก
โสดประสาท
ทุกซอกเอาให้ถึงแก่นสมองก็ได้
โสตประสาทที่อยากทำ ใช่แล้วก็ออกมาอย่าทำเด็ดขาด
อย่า มันไม่สวย
แล้วก็การทิ้งทิชชู่ไว้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะไม่งามเลย
นี่ไงทิชชู่ปั้นก้อนเราเรียกกันว่าทิชชู่ปั้นก้อน
ใช่ ไม่ดีเลยจูนไปญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นบอกว่าโอ้ Thai people are a dirty eater เขาพูดอย่างนี้เลยซึ่งจูนมามองดูจริงๆบางทีตัวจูนเองก็ก่อนหน้านี้เราทิ้งทิชชู่แต่บางครั้งอ่ะเราจะกินทิชชู่เราเสียบไว้ใต้จานอันสองอันเราก็ลืมพอหลังจากเขาพูดอ่ะโอ้โหไม่เคยทำอีกเลยมันน่าอายจริงๆ
<gasps> อืม อ่าอ่า อืมอืม
อันนี้เรื่องบนโต๊ะอาหารเรื่องที่สองที่อยากพูดคืออย่าเรียกตัวเองว่าคุณคุณมีไว้ให้คนอื่นเรียก
อืมอืม
สมมติว่าเราจะเล่าเรื่องว่าเนี่ยเขาบอกว่าคุณจูนไปนะเพราะเราเล่าเรื่องให้บุคคลที่สามฟังอันนี้พูดได้แต่ไม่ใช่โทรไปจองร้านอาหารแล้วว่าคุณจูน
สวัสดีค่ะนี่คุณจูนนะคะ
ไม่ได้เราไม่เรียกตัวเองว่าคุณคุณมีไว้ให้คนอื่นเรียก
เออ อันนี้จริง
เออ
จบ
นี่จูน-สาวิตรีขอแทงมาสองเรื่อง
อยากบอกว่าใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอแทงเรื่องไว้สองเรื่อง ในเรื่องของ
ชอบมาก
ค่ะ
สตรีมีคลาสดีดีมากขอบคุณ
คุณมีไว้
ค่ะ
มากดีจังเลยอ่ะ อ่ะแต่ว่าก็ฝากไว้นิดนึง
ค่ะ
เช่น ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับการที่เขานั่งพับขา
ค่ะ อืม
ก็ไม่ต้องไปถ่ายรูปเขามา
ใช่
อืม
ประจานใน
ค่ะ
ไม่ล่าแม่มดไม่ล่า
ตามโซเชียลต่างๆ ไม่ล่าแม่มดกัน
ค่ะ
แม่มด
นะ
อืม
เป็นเรื่องที่เรารู้ไว้ในใจของเราว่าเราไม่ควรทำ
อืม ค่ะ อืม
นะคะอ่ะ
เราก็ไม่ควรไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาในการถ่ายมา
ใช่
อืม
นะ
เราก็แค่จำไว้แล้วก็บอกคนรอบข้างเราว่าอย่าทำอืม
อย่าทำเตือนได้ก็เตือนแล้วก็ที่สำคัญก็คือเตือนตัวเองว่าไม่ทำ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 
อืม อืมใช
ถ้าทุกคนเตือนตัวเองก็จะไม่มีใครทำ
่ ใช่
เราเรียนรู้อะไรหลายอย่างมากเลยเนอะ
นะคะ
และเรียนรู้ว่าจูนแบบจูนกอดสมุด
ก็สมุด
จูนกอดสมุด
แฟ้มแฟ้ม
จูน
จูนเลยติ่งห
กอดแฟ้ม
ใชู
ติ่งหูตัดผมเปียกแล้วต้องเผื่อด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมเปียกแล้ว
่ มันก็เด้งขึ้นไปอ่ะอืม
ผมยาวกว่าติ่งหู
ดีใจจังเลยที่จูนมา
ใช่
ค่ะ
จริงๆต้องบอกเลยว่า
ใช่เป็นคนหนึ่งที่เรียกร้องมากนะแฟนรายการอยากให้เชิญพี่จูนมามาก
จริงจริง
หวังว่าดูเสร็จจะไม่ผิดหวัง
ๆไม่ผิด
ใต้คอมเมนต์บอกว่าทำมาทำไม ใครไปคอมเมนต์เราจะจดชื่อ
ไม่
เรามีสมุดอยู่นะ ใครชมเราเราจะแจกดาวเราชอบมากเราชอบแจกดาว
นาง ชอบแจกดาว
แจก
ชอบมากเพราะว่า
เหรอทำไม
ดาว
ตอนเด็กๆอะค่ะถ้าเราทำดีเราจะได้ดาวทองถ้าเราทำดีเพียงพอเราจะได้หัวใจสีแดงที่เป็น glitter เราอยากชอบมากหัวใจสีแดง
เป็นความสำเร็จ
ตอน
จริงๆแล้วจูน
เลยนะ
ใช่
สาวิตรีเป็นเด็กสาวคน
เป็นเนิร์ดอะ
ชอบ
หนึ่ง
นางเป็นเด็ก
เนิร์ด
เป็นเด็กสาวน้อยคน
เนิร์ด
ตอนโตมาหนูซื้อหัวใจแดงมาติดสมุดเองนี่แน่ได้
หนึ่ง
นี่แหละ
หลายอัน <laughs> รู้สึกสะใจ
ฉันว่าเราต้องลาแล้วล่ะตอนนี้เนาะให้จูนไปสะสมหัวใจแดงก่อน
พอละคือหัวใจค่ะ
ได้
ขอบคุณคุณจูน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สาวิตรี
มาก
มาก
โรจ
ค่ะ
ค่
นพฤกษ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่
ะ
เฮ้ยสนุกอ่
ะ
ชอบจังเลยอะ
ะ ชอบจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราคราวหน้าฉันรู้ละแขกคนถัดไปอ้น
อืม
อ้นสี่
สีพัน
โอ้พี่โอน
พัน ฉันคิดไว้เลยอ้นสี่
ใช่
อ้นสี่พันพี่อ้นต้องมา
พัน อ้นต้องมา
และวุ้นเส้นจะตามมา
วุ้นเส้นต้องมา
ใช่พี่วุ้นให้มาคุยเรื่องการแต่ง
เออ
จริงๆ
ตัวนะ
นะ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 
พี่วุ้นค่ะ
คืบเดียววุ้นเส้นคืบเดียวจริงๆอ้าวไปแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สตรีมีคลาสนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่
คือเดี๋ยวใช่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  ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ